ครับผมครับสวัสดีครับวันนี้เราตัดมาที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ หลังจากเราทำจอมปลวกเทียมแบบ permaculture นะครับเนาะเราก็ยังเอาผักกาดผักป้อมใบหอมอย่างต่างๆนานานะครับเอาหว่านไว้ข้างบนจอมปลวกนะครับโปะคุมลงไปให้คุมความชื้นนะครับ วันนี้เป็นวันที่สิบนะครับสิบเมษายนนะครับของปีที่แล้วก็เฮ็ดออกวันที่สิบนะครับ วันนี้ก็หลังจากฮื้อหน้ามา สามสี่ วันนะครับเนาะรอฝนฝนก็บ่ตกนะครับ นี่มาดูผลงานนะครับเนาะเป็นจะได้ห้อง นี่ผักกำปืนหรือขึ้นช่ายนะครับ นี่ก็จะเป็นจอมปลวกเทียมนะครับเนาะเลียนแบบจอมปลวกเทียมนะครับเนาะ หลายคนหัวเราะใส่ผมว่าทำได้แต่ก็นะครับเนาะ นี่นะครับ นี่กำลังเริ่มออกนะครับให้หน้ามาวันที่สามนะครับนี่ นี่เห็ดคนคอรอนะครับเห็ดคนคนรอเขาเนี่ยครับเนาะ ครับ ห้ามปิ้นจรินนะครับ อาจจะ ประสุภาพนิดนึงนะครับ นี่เหมือนแต่ขนาดนะครับ นี่ นี่กำลังฮื้อน้ำไปนะครับเนาะ ปีที่แล้วนะครับ วันที่สิบนี่มันมีฝนนะครับ ก่อนเมษายนนะออกเยอะขึ้นพึบเลยนะครับ นี่เรากำลังจะฮื้อน้ำนะครับเนาะ ฮื้อน้ำเห็ดกับบางส่วนกำลัง ดันขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเห็ด เห็ดขนครับ นี่อย่าปล่อยให้มันแก่บางส่วนอย่าให้มันแก่นะครับเนาะ ก็จะไปทำสปอร์ตเจือในวันพญาวันปีนี้นะครับเนาะ ปีนี้เปิ่นบ่ฮื้อดำหัวอย่างสักอย่างนะครับเนาะเนื่องจากสถานการณ์โรค โควิดนะครับ นี่ครับ นี่กำลังบุญออกมาครับ ครับ เมื่อผมว่าถ้าดอกไม้ตัวนี้ครับ มัน มันร่วงโรยนะครับ มันมีเกสรนะครับเนี่ยมันดอกไม้โรยไม่มีเกสรนะครับเนี่ยครับ น่าจะเป็นต้นดอกสารพีนะครับเนาะดอกออกมาเต็มหมดนี่ครับ หลังจากฮื้อน้ำไปสามวันนะครับ นี่ครับ วันนี้เสนอคำว่ากำลังแมนออกมานะครับ นี่ครับกำลังบุญออกมา นี่แมนดินออกมาอยู่ครับ นี่นะครับกำลังออกมามาถึงสิบดอกเลยนะครับกำลัง ฮื้อน้ำนะครับ วันนี้จะอัดน้ำเข้าไปนะครับเนาะวันนี้ต้องขอขอบคุณ เฮียไก่ร้านโซลาร์เซลล์นะครับเนาะโซลาร์เซลล์พลังงานทางเลือกที่ก่อนจะถึงสนามบินเชียงไฮ้นะครับเนาะ ท่านก็ได้ทั้งมาติดน้ำตั้งเจาะน้ำเพื่อนี่จะเป็นแปลงเห็ดตับเตานะครับเนาะหรือว่าแปลงเห็ดห้าวนะครับ นี่ครับเขาก็จะให้เห็ดออกนอกฤดูเหมือนกันครับเนาะวันนี้สามารถ สามารถไอ้ บังคับมันได้นะครับเนาะจุดเปลี่ยนก็คือน้ำนะครับ นี่นะครับเนาะมีหลายๆอย่างลูกว่าต้นมะกอกน้ำต้น ดอกหางนกยุงนะครับเนาะ เกตถวานะครับ หรือว่านี่ครับ นี่เกตถวานะครับเนาะนี่รังผึ้งนะครับ ปีนี้ได้น้ำผึ้งร้อยกว่าขวดนะครับเนาะใครสนใจจะปิ่นจับจองหรือว่าแป้งมอนนะครับมอนเบอรี่นะครับนี่นี่ครับเฮเฮท่าออกเหมือนกันนะครับเนาะ ครับก็คงจะฝากคลิปมาเมาะไว้เพียงเท่าอี้ก่อนนะครับเนาะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีครับผม